แกเนี่ยเย็นนี้ฉันว่าจะซื้อกระเป๋าใบเนี้ยแกว่าสวยไหม
ซื้อเลยแก สวยดีอ่ะ อืมกินกาแฟปะ รสชาติดีเนาะ บรรยากาศก็สวยด้วย แก นั่นมันไม้แฟนเก่าแกไม่ใช่เหรอ ตอนนั้นแกดีกับเขาขนาดนั้นอ่ะเขากล้าทิ้งแกไปได้ไงเนี่ยดูสิ
โตขนาดนี้แล้วทำไมไม่รู้จักดูแลตัวเองบ้าง พอฉันพูดคุณก็หาว่าฉันบ่น
ไม่ ไม่เจอกันนานเลยนะ ตั้งแต่ที่เราเลิกกันเนี่ย ฉันไม่เห็นว่าความรักครั้งใหม่คุณจะดีขึ้นเลย
ดีครับ เราก็รักกันดีนะ
ก็เห็นเห็นอยู่ว่าคุณเพิ่งทะเลาะกับเขาเมื่อกี้
เขาก็แค่เป็นห่วงผมแค่นั้นเอง
เมื่อก่อนฉันก็เคยเป็นห่วงคุณแบบนี้นี่คะ เอามันนี้เลยนะ มันไม่ดีต่อสุขภาพคุณรู้ไหม หรือว่าคุณอยากเป็นมะเร็งตายหรือไง เสร็จหรือยังคะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
ใกล้เสร็จหรือยัง
ครับแป๊บหนึ่งครับ
ฉันบอกคุณกี่ครั้งแล้วว่ากินอะไรให้มันระวังหน่อยคุณเป็นโรคกระเพาะอยู่นะ
คุณหยุดพูดสักทีได้ไหม
ทำไมล่ะคะที่ฉันพูดก็เพราะว่าฉันเป็นห่วงคุณ เวลาคุณกินข้าวอะไรก็ไม่เคยตรงต่อเวลาแถมกินอะไรเข้าไปเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์ทั้งนั้น
เราเลิกกันเถอะ
ทำไมล่ะคะฉันดีกับคุณขนาดนี้ทำไมคุณถึง
ขอบคุณนะสำหรับความรักที่คุณมีให้ผม แต่ผมไม่ต้องการมันอีก
ตั้งแต่ที่นายบอกเลิกฉัน นายคงหาใครที่ดีกว่าฉันไม่ได้แล้วสินะ
ไม่นะเขาดีกว่าคุณซะอีก เวลาที่ผมสูบบุหรี่เขาก็จะคอยเป็นห่วงผม แล้วเวลาที่ผมกินของที่ไม่มีประโยชน์ เขาก็กลัวว่าผมจะเป็นโรคกระเพาะ
ตอนนั้นฉันก็เป็นห่วงคุณเหมือนกันนี่คะ
มันไม่เหมือนกันครับ
ที่รัก คุณมีเรื่องเครียดอะไรเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็แค่เครียดเรื่องงานนิดหน่อยน่ะ
คุณมีเรื่องอะไรไม่สบายใจ คุณคุยกับฉันได้นะ เป็นห่วงนะคะ
ครับ เขาเลือกที่จะพูดดีๆกับผม เขารู้ว่าเวลาผมทำงานดึกๆผมจะกินแต่ของไม่มีประโยชน์ เขาเลยเลือกทำกับข้าวมาให้ผม ความรักของเขาคือการกระทำไม่ใช่คำพูด ความรักที่กิฟมีให้ผม มันทำให้ผมรู้ว่าที่ผ่านมา ความรักและความห่วงใยที่คุณมีให้ผม มันก็เป็นได้แค่การสร้างภาพให้ดูดีในสายตาคนอื่นแค่นั้นเอง
ที่รักคะ
ครับ
ฉันเอายากระเพาะมาให้คุณแล้วค่ะเราไปกินข้าวกันเถอะ เราไปกินข้าวกันเถอะ
อ๋อ ผมลืมบอกคุณไป เรากำลังจะแต่งงานกันแล้วนะ
ใครเหรอคะ
ก็แค่คนรู้จักนะอย่าไปสนใจเลย
ฉันเข้าใจแล้วว่าที่ความรักของฉันกับเขาต้องจบลง มันเป็นเพราะว่าฉันรักเขามากเกินไป จนทำให้เขารู้สึกว่าสิ่งที่ฉันทำให้เขา มันทำให้เขาอึดอัด แต่เขาจะรู้ไหมว่าสิ่งที่ฉันทำลงไปนั้น เพราะฉันรักเขามากจริงๆ